เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาละสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Total Football นะครับ หรือว่า Football Legendary นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมน่าจะเปิด Open Beta แล้วนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่ว่ามันสามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมซึ่งลิงก์โหลดเนี่ยผมจะเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะAPK นะครับสามารถโหลดได้นะในส่วนของ Android นะครับส่วน iOS เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นของประเทศไหนนะครับ ลองหาดูแล้วกันนะ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมฟุตบอลที่ค่อนข้างภาพสวยเลยแหละนะครับผมต้องบอกว่าเทียบกับ FIFA หรือว่า PES ได้สบายๆนะสำหรับเกมนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยละกันนะครับ บรรยากาศในส่วนของตัวเกมเนี่ยหน้าเมนูหลักจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนแรกถ้าเกิดว่าภาพมันยังไม่สวยมากเนาะเราสามารถมาปรับได้นะครับโดยการกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็มาทำการปรับตั้งค่าได้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนี่ยขึ้นมาละนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัว FPS เนี่ยมันจะมีแค่ 30 FPS นะครับณตอนนี้นะถ้าเกิดมี 60 FPS เนี่ยภาพยิ่งสวยกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็กราฟิกเนี่ยก็ปรับได้ตามนี้นะครับสูงสุดถึง Ultra เนาะในส่วนของพวกกล้องนะครับคาเมล่าเนี่ยก็ปรับเอานะครับเราจะปรับแบบไหน control ก็ปรับได้นะครับสามารถมา Edit ได้นะครับเราจะเอาแบบให้มันปุ่มเล็กปุ่มใหญ่ก็ตรงนี้นะครับเรามาปรับเองนะส่วนเรื่องเสียงก็มาปรับเอาละกัน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการให้ใส่โค้ดนะครับถ้าเรามีโค้ดก็เอามาใส่ได้ แต่ว่าผมยังไม่มีโค้ดมาให้นะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการเล่นกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมลองเล่นมานิดหน่อยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเอาบรรยากาศแค่แบบเบื้องต้นเท่านั้นมาให้ดูนะครับผมกดเข้ามาที่ตรง Kick Off ตรงนี้นะครับนี่ฮะ มันจะมีโหมดนะตรงนี้นะครับ ก็คือโหมดตรงนี้ครับ มีโหมด Career Match นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้มี Rank Match ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการแบบว่าแข่งออนไลน์กับคนอื่นๆได้นะครับ แล้วก็มี Live Arena นะครับ แล้วจะมีในส่วนของ Challenger Cup ด้วยนะครับ ตรง Challenger Cup เนี่ย เวลาที่เราไปแข่งใช่ปะยิ่งเราแข่งชนะมากเท่าไหร่ เราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาแข่งตรง Challenger Cup แล้วกันนะครับเนี่ยกดเข้ามาเลยนะฮะ มันเป็นแมตช์ให้เราไปแข่งเนาะ เป็นแมตช์ชิงถ้วยประมาณนั้นนะครับกดเข้ามา นี่ครับผม มันก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะไปเจอทีมไหนทีมไหนอะไรยังไงนะครับผมมากดสตาร์ทเลย นี่มาแล้วครับดูภาพเกมเห็นป่ะภาพสวยนะจริงๆนะครับเดี๋ยวรอตอนนี้มันเข้าไปแข่งละกันรอมาโหลดแป๊บหนึ่งโอเคนี่ครับมาแล้วดูนะบรรยากาศเห็นไหม สนามโคตรจะใหญ่นะครับแล้วก็ดูภาพดิภาพสวยอลังการทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงอันนี้ก่อนนะครับว่ามาแนะนำนักเตะแบบไหนนะครับผมนี่ฮะก็ดูนะครับดูไปก่อนนี่เห็นไหม ในส่วนของชุดแข่งเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้ชุดแข่งเป็นสีไหนลายไหนนะครับแล้วก็ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะสามารถแบบว่าทำการสุ่มหานักเตะได้นะครับมันจะมีให้เราเลือกอยู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนักฟุตบอลผมจะเลือกเป็นริชาริสันนะครับเป็นกองหน้านะโอเคมาเริ่มลุยดีกว่านะครับนี่จะมีกองเชียร์ด้วยเห็นไหมโอเคครับมาจัดไปดูครับนี่เห็นไหมบรรยากาศนะครับโอเคอาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงแบบพวกกองเชียร์มากนักนะครับเพราะว่าผมปรับเสียงลดลงนะครับอุ้ยโอ้โหส่งพลาดว่ะ แน่ เดี๋ยวมาครับ สังเกตดูนะครับว่าปุ่มเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะเราแนะนำว่าให้เราไปปรับนิดนึงนะครับไปปรับปุ่มนะ มันจะได้แบบไม่ใหญ่แบบบังหน้าจอจนเกินไปนะครับอันนี้ผมลืมปรับนะฮะ มาแล้วครับมาทีมผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่ายิ่งสูงเนี่ย ในส่วนของตรงแบบทีมที่เราแข่งเนี่ยมันจะยิ่งเก่งหรือเปล่านะ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ดูเหมือนว่าทีมนี้จะเก่งขึ้นว่ะ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ จากที่ทีมแรกที่ผมเจอไปเนี่ยไม่ค่อยเก่งมากนะครับ แต่ทีมนี้ดูเหมือนว่าจะโอเคขึ้นเยอะ ริชาริสันลูกนี้ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงโอ้โหไม่เข้าจริงๆ <laughs> โอ้สามารถดูภาพช้าได้นะฮะ เฉียดเสาไปนิดเดียวครับโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เรายังมีเวลาเหลือพอมงครับลูกนี้ฮึบโอเคสวยงามครับริชาริสันมาเก็บได้แล้วก็ส่งให้เพื่อนครับไม่รู้ชื่ออะไรครับไปก่อนแล้วกัน แล้วก็โอ้โหลงแบบนี้ยิงไปดีติดกองหลัง เสียดายครับ มา ปึ๊บริชาริสันแย่งได้โอ้โหแต่ว่าล้มไปนะครับแล้วโดนแย่งกลับคืนไป แม่โอเค พยายามจะไม่แย่งครับไม่อยากให้ลูกมันออก <laughs> นี่ครับจะเปิดให้เพื่อนมงหรือเปล่าเปิดให้เพื่อนแล้วก็โอ้โหลูกนี้เซฟแล้วก็ซ้ำเรียบร้อยครับเป็นประตูไปสวยงามครับผมอ๋อ นี่อันนี้จะเป็นในส่วนของ ภาพช้าต่างๆนะครับผมให้ดูนี่ฮะ ดูนะรายละเอียดนะครับถือว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเกมนี้ โอเคแต่ว่าในส่วนของตัวนักเตะนะครับหรือว่าตราสัญลักษณ์อะไรเงี้ยอาจจะมีไม่ครบนะครับผมตอนในส่วนของครึ่งหลังเนี่ยเราสามารถมาปรับได้นะครับว่าเราจะปรับเอานักเตะลงไหมหรืออะไรยังไงนะครับเนี่ยกดมาปรับได้นะเนี่ยแล้วก็มาดูได้เลยนะครับผม จะเอาใครลงอะไรยังไงนะครับก็มาดูตรงนี้แล้วก็ปรับในส่วนอื่นๆเนาะพวกมุมกล้องนะครับหรือว่า setting อะไรก็แล้วแต่นะครับดู stat ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันไม่ให้ดูอ่ะก็กดไปก่อนละกันนะครับมาแข่งต่อนะครับเลเยสแต่ว่าเนี่ยชื่อน่าจะใช่แล้วเลเยสแล้วก็อันนี้ชื่ออะไรชื่อแดร็กหรือเรกไม่แน่ใจ อุ้มโอ้โหเข้าเฉยลูกนี้ยิงแบบ เร่งๆไปอะดาดๆไปอะ speed หน่อย speed หน่อย speed แซงไปได้แล้วก็ปูมอุ้ย น่าจะชิปว่ะแต่ชิปไม่เป็นแหละจริงๆ โอ้ยเอาได้ดิงั้นก็ยิงไปเลยเพื่อนโอ้โหติดเอาเข้ามาอีกแหมเสียดาย แดรกยังไงครับแดรกแล้วก็ยิงเองเลยละกันเอ้าทำเข้าประตูตัวเอง <laughs> โกบอกอะไรของมึงวันนี้ คาบาโก้ครับคาบาโก้นำเข้าประตูตัวเองแบบทำหน้าเซ็งๆนิดนึงดูภาพช้าหน่อยดิ นี่ครับป้าบเข้าไปโอ้โหคาบาโก้ โกบอกเฮ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคาบาโก้บอกว่ามึงปัดมาโดนกู <laughs> โอเคมา ปึ๊บสวยครับสวยครับส่งให้เพื่อนครับเพื่อนผายมืออยู่แล้วก็ลูกนี้ตู้มโอ้โหโล่งๆ สวยงามไปดิ โอเคเกมนี้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นเกมจีนนะมีภาษาจีนด้วยนะครับก่อนหน้านี้อ่ะ แต่ว่าเนี้ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนาะแล้วก็เคยเปิด test มานะครับใช้ชื่อว่า ฟุตบอล อะไรนะ Legendary นะครับผมแต่ว่าเนี้ยจะเปลี่ยนชื่อมาเป็น Total Football นะครับ โอเคเรียบร้อยก็หมดไปครับหมดเวลาไปแล้วเรียบร้อยครับจบการแข่งขันก็ชนะไป4-0นะครับผม มันก็จะมีการสรุปอะไรต่างๆให้เรานะครับเอ้ยใช่เหรอวะเนี่ยโอ้โหครองบอลเท่าๆกันเหรอไม่น่ามั้ง นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับตัวเกมประมาณนี้นะเวลาเราแข่งเสร็จนะครับเราก็จะได้ของรางวัลเห็นป่ะเนี่ยชนะ2ครั้ง3ครั้งอะไรก็ว่าไปครับกดรับของรางวัลไปเนี่ยเราก็จะได้มานะครับ โอเคกดออกมานะครับทีนี้มาดูหน้าเมนูหลักกันหน่อยนะครับในส่วนของตัวหน้าเมนูหลักเนี่ยนะครับสังเกตว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับลองกดเข้ามาดูนะตรงจุดแดงๆนะครับเพราะว่ามันจะมีบางทีเนี่ยของอะไรให้เรากดรับด้วยนะครับอย่างเช่นนี้เนี่ยเราสามารถมาแลกของรางวัลได้นะครับแล้วก็กดแลกได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับRookie Training นะครับตรงนี้ก็ลองเข้ามาดูครับเวลาเรากดเข้าไปgo to ตรงนี้เนี่ยเราทำสำเร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ของรางวัลมาเช่นเดียวกันนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการล็อกอิน7วันนะครับผม survey นี่น่าจะเป็นแบบว่าให้เราแบบไปตอบคำถามอะไรเขาอะนะครับส่วนต่อมาครับด้านล่างนะครับผมเนี่ยด้านล่างก็จะมีพวก achievement นะครับความสำเร็จนะครับผมกดเข้ามาดูนี่ฮะอันนี้กดรับได้เห็นไหม นี่เรากดรับไปเลยนะครับปึ๊บโอเคนะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนักฟุตบอลต่างๆนะครับสังเกตว่าตัวนักฟุตบอลเนี่ยเราได้หน้าตามาแบบเป็นหน้าตาลิขสิทธิ์เลยนะเนี่ยครับหน้าตาแต่ละคนดูดิ นะครับหน้าตาลิขสิทธิ์ล้วนๆนะครับเนี่ยเอามาใส่เป็นรูปเลยแล้วก็กดเข้ามาดูนะครับนี่ฮะเมสซี่เห็นไหมหน้าเหมือนเลยนะครับเมสซี่โอเคเลยแหละนะครับผมแล้วก็คนอื่นๆอย่างเช่นเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้นี่ฮะหน้าเหมือนป่ะเหมือนอยู่นะแล้วก็โรนัลโดนะครับนี่ครับโรนัลโดพี่โดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่วะ <laughs> แต่ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็มาดูเบนเซม่าบ้าง เบนเซม่าก็ได้อยู่นิดนึงนะครับเนย์มาร์โอเค นี่เนย์มาร์นะครับ แล้วก็หน้าตาซาร่านะครับซาร่าเอ้ยซาร่าได้อยู่ซาร่านะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะ ส่วนต่อมานะครับ มาดูในหน้าเมนูกันอีกทีนะครับ เมนูต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ครับจะเป็นกระเป๋านะ ในส่วนกระเป๋าแล้วก็มาดูได้นะครับ ว่าในกระเป๋าเรามีอะไรให้เราใช้บ้างนะครับเนี่ยมาตรวจสอบดูได้เนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูกระเป๋านะครับ ผมประมาณนี้มันบอกว่าให้เรากดใช้ได้ใช่ป่ะลองกดใช้ดูดิจัดไปอันนี้ปึ๊บ โอ้ได้อะไรมาเนี่ย โอ scout ลองดูนะ เป็นการแบบ scout หานักฟุตบอลเหรอนะครับอ่ะโอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นตลาดนะครับ market ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตลาดพวกไปซื้อขายนักเตะอะไรแบบนี้นะครับเนี่ย agent ตรงนี้คือให้เราสามารถมาสุ่มหานักเตะได้เห็นปะมันจะมีให้เราสุ่มอยู่นะครับ เก็บแต้มไม่ถึง 1,000 ก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมาสุ่มนะครับจะมีโอกาสสุ่มได้ตัวดีๆมากกว่านะครับผมแล้วก็ scout นะครับตรง scout เนี่ยนะฮะเนี่ยเรากดแบบนี้แล้วก็ทำการ scout ไปเสียเงินในการ scout ด้วยนะเนี่ยครับแบบนี้ถ้าเรามีของนะแล้วก็ scout ไปนะครับ สามารถกดข้ามได้ นี่ โอ้ตัวโคตรกากเลยว่ะ <laughs> ก็เอาไปก่อนละกันนะครับเนี่ยฮะนะในส่วนตรงนี้คือการ scout นะครับอีกอันนึงก็จะเป็น market ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นการแบบซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเลยหรือเปล่านะครับจากผู้เล่นต่อผู้เล่นนะไปลงตลาดกลางประมาณนั้นนะครับผมส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของการจัดทีมเนาะเรากดเข้ามาเราสามารถปรับได้นะครับพวก เนี่ยแผนการจัดทีมเราจะเอาแผนไหนนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็มาปรับแล้วก็แท็กติกต่างๆ แล้วก็มาปรับเอานะครับตรงนี้เนาะนะแล้วก็ส่วนนักเตะเนี่ยเรากดเข้ามาที่ line up นะครับแล้วเราก็สามารถลากวางได้เลยจะเอาใครลงตรงไหนนะครับอย่างเช่นคนนี้ตำแหน่งRB ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วกดติ๊กเสร็จปุ๊บนะมันจะบอกเลยว่ามันควรจะเอาไปวางตรงไหนเห็นปะนะครับผมหรือว่าจะทำการกด auto line up เลยก็ได้นะครับมันจะจัดตัวที่โอเคที่สุดลงให้ในทีมแล้วนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับผมยังไงก็บรรยากาศตัวเกมเนี่ยผมจะเอามาฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าในส่วนของ Android เนี่ยสามารถโหลด APK ได้นะครับแต่ว่า iOS เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นของประเทศอะไร เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยน store ไปโหลดเนาะนะครับดังนั้นก็ลองหาดูแล้วกันนะครับต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่รู้ข้อมูลในส่วนนี้นะครับยังไงก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยอีกทีนึงนะครับผมไว้ค่อยเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ